สวัสดีเพื่อนๆชาว Morning Moon ทุกคนผมช่องคริปโตบอยครับ คลิปนี้นะครับสายฟรีต่อยอดนะครับก็อ่ะมาบอกแนวทางนะครับเกี่ยวกับอ่าเพื่อนๆที่มีเซตตีไม้ผีฟรีหนึ่งตัวเหมือนคริปโตบอยนะครับนะก็ไอเทมตามนี้เลยเนาะที่คริปโตบอยได้ทำคลิปมาให้ เพื่อนๆดูกันเนาะวันนี้ก็จะมาบอกแนวทางการหาลูมิเพิ่มเติมนะครับนะอ่านอกจากเราไปตีไม้ผีแล้วนะครับนะก็เราทำยังไงต่อดีนะเพื่อให้เราจะได้หาลูมิได้ไวนะครับซึ่งขวานมาทิลด้าบวกสามทั้งสองเล่มนะอ่าคริปโตบอยคิดว่าใช้แค่ Orchid Gem นะบวกสามนะครับแล้วก็อ่ามีอาจจะมีติด stat อ่ากัน physical สักนิดหนึ่งสักหนึ่งเม็ดนะก็สามารถตีไม้ผีไหวได้แล้วนะครับนะหนึ่งตัวครับนะทีนี้อ่ะคริปโตบอยนะครับนะก็แนะนำว่านะเรา ลงมาหาที่อ่าไม้ผีนะครับที่ด่านพายวัลเล่นะครับนะก็อาจจะไม่ต้องลุยไม้หนามเข้าไปเนาะถ้าเราลุยไม้หนามในด่านเดอะมูนทีเข้าไปนะครับเราก็จะตีไม้ผีไม่ฟรีนะครับนะนี่ดูดิ นะของคริปโตบอยเองก็อ่ะตีไม้ผีได้ฟรีหนึ่งตัวก็จริงนะครับแต่ว่านะเลือดนี่ก็ปริมปริมแล้วนะเออเกือบตุยแล้วนะทีนี้เมื่อเพื่อนๆตีไม้ผีเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็แนะนำให้ไปตีตอไม้ที่ด่าน Hunting Ground ต่อนะครับนะซึ่งเราต้องเดินผ่านด่านนะ Windy Field ก่อนนะครับตรงนี้ก็จะมีกับดักอยู่ที่พื้นนะอ่าเพื่อนๆก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับในการเดินนะถ้าเหยียบนี่ก็คือนะไก่หามกลับบ้านทันทีเลยนะครับนะเมื่อมาถึงด่าน Hunting Ground นะครับนะเพื่อนๆอาจจะอ่า กินผลไม้เพิ่มเติมนะเพื่ออาตีต่อไม้ให้หมดแมปนี้อีกทีหนึ่งนะครับนะก็อาจจะเป็นแนวทางนะครับนะที่จะทำให้เรานะครับใช้หินวาร์ปหนึ่งหินนะครับนะได้ใช้ ยังไงอะทรัพยากรให้คุ้มค่านะครับเพื่อที่เราจะได้ ตีหนึ่งรอบนะครับนะจะได้ท่อนไม้ ได้สูงสุดนะครับนะ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับนะต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานนะครับที่คริปโตบอยเอา ไอ ดี ลองไปตีก้อนหินเนาะนะครับช่วงนี้ก็นะ เอ พี อาร์ กำลังดีมากเลยนะครับสำหรับมะเขือเทศนะครับนะก็อาจจะเป็นโอกาสนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อ่าเป็นสายตีตอไม้หนึ่งทีแตกนะครับที่กำลังพัฒนาตัวเองอยู่เนาะนะครับแล้วก็อ่ะ นะอาจจะพัฒนาเนี่ยเนาะพัฒนาตนเองนะครับเพื่อที่จะไปตีไม้ผีฟรีหนึ่งทีนะครับนะอ่าเมื่อเราบวกรองเท้าสองคู่เสร็จแล้วเนาะอ่าตรงนี้ก็นะคริปโตบอยก็จะมามาสร้างลูมิให้มันไวๆขึ้นนะครับนะแล้วก็อ่าเผื่อจะได้นำไป craft gem เม็ดที่สามแล้วก็เม็ดที่สี่นะครับนะจะได้อ่ามาลุ้นดูกันนะครับว่า คริปโตบอยจะได้ตีไม้ผีฟรีกี่ตัวนะครับนะมันจะเพิ่มมาอีกสักตัวหนึ่งหรือไม่นะครับก็รอบนี้นะครับคริปโตบอยก็ตีไม้ไปทั้งสิ้นนะครับนะได้มาสองร้อยยี่สิบเจ็ดท่อนนะครับนะแล้วก็อ่ะมีอ่า item ที่ drop จากไม้ผีด้วยนะครับนะตรงนี้ก็ถ้าเพื่อนๆโชคดีนะครับก็อาจจะได้ drop เป็นเศษแร่นะครับจากไม้ผีก็มีให้ drop เหมือนกันนะครับนะก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเศษแร่ก็สามารถสร้างรายได้เป็นลูมิให้เราได้เหมือนกันนะครับนะตรงนี้นะก็อาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับนะมาหาท่อนไม้เพิ่มนะครับนะอ่าแล้วก็เราก็จะได้ล่า monster ไปด้วยนะครับนี่แล้วก็มีโอกาสได้เจ้าเศษแร่ตัวนี้นะหนึ่งชิ้นก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ลูมิแล้วนะครับนะอ่าตรงนี้ก็ถือว่าอ่าถือว่าเป็นการพัฒนาตัวเราเองขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนะครับนะอ่าล่า monster ฟรีๆได้หนึ่งตัวแล้วนะครับแล้วก็มาฟาร์มหาท่อนไม้เพิ่มเติมในด่าน Hunting Ground นี้นะครับนะเพื่อที่จะอ่าเราจะได้มีลูมิเพิ่มขึ้นไวๆนะครับนะจากการหาท่อนไม้ไปแลกเมล็ดนะแล้วก็นำไปขายอีกทีในตลาดนะครับถ้าเพื่อนๆชอบแนวทางนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคริปโตบอยด้วยนะครับ